วันนี้กา ครับ พวกนกอ่ะพวกนกอ่ะ นกมันมากินมากินเมล็ดข้าว ไม่กิน วันนี้เลยทำหุ่นไล่กา เอ่อพามาดูหุ่นไล่กา มันไม่กลัวหรอก แต่ตัวบางตัวมันมันไม่ดื้อมันก็มันก็กลัวเราอยู่ เราทำไป แต่ แต่พวกนกพิราบมันจะมาเป็นฝูงนะ ต้อง เอาอย่างตีก็ไล่ บินบินไปแล้วก็มาอีก เออมาเป็นฝูงเป็นฝูงตัว <laughs> พามาดูทุ่งทุ่งทุ่งนา เห็นบ่ ทำ ทำหุ่นไว้เราผ้าเสื้อผ้าเก่าๆที่เราไม่ใช้แล้ว มาทำหุ่น มีแผ่นซีดีก็มาวางไว้ ไว้แขวนไว้